ตำแหน่งคนดีของใจ ยกให้เพียงเธอคนนี้ ก่อนเลิกงานสิบห้านาที จะรีบโทรไปหาเธอ รู้ไหมจากคำเย็นชา
เฮ้ยน้องออยเห็นมียึดโทรศัพท์กันมันยังไงนะ
หัวใจเหงาเหงามันเพ้อ
ก็ มัวแต่เล่นอะไรก็ไม่รู้ในโทรศัพท์
พูดแต่คำว่าคิดถึงเธอ
เราต้องสนใจคนรอบข้างบ้าง
เออ
คิดถึงเธอ
แก้ตัวนิดนึงนะ
ยังไงฮะ
อยากเจอ
ผมถ่ายหุ้นด้วย
อ่า
เหลือเกิ
เวลามากองไม่ได้มีเวลาโฟกัส
น
อ่า
คราวนี้แบบบางครั้งถ่ายไปแล้วผมรูปผมก็จะเวลาพักอะผมอาจจะแบบ
บนทางชีวิตยาวไกล
เอาโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ดูเช็คว่าแบบเฮ้ย Happy Birthday หรือยัง
หัวใจหาคนร่วมเดิน
เออเรียบร้อยหรือยังอะไรเงี้ยเพราะไม่งั้นเปิดมาบางทีเสียตังค์
เพราะฟ้ากว้างใหญ่จนเกิน
ปวดหัวอีก
จะแบกความเหงาเอาไว้ลำพัง
ก็เลยแบบแต่หลังๆมาผมจัดการเรียบร้อยแล้วผมเคลียร์แล้วเพราะว่า เดี๋ยวมีคนงอนเดี๋ยวมีคนงอนอะไรอย่างเงี้ย
ด้วย
โอเค
ผมก็จัดการให้
อ่
โอเค
เรียบร้อย
า
อ่าเห็น
Pull you closer. I just wanna stay in love with you. Lifetime like red wine, it's divine. Wanna sip on you every day.